เออ ไม่มีตัวเดียวไหมใช่ตัวนี้หรือยัง
ไม่รู้ว่ะ ตัวนั้นมันลงมานี่แล้วดิ ตัวตัวกูเห็นว่ามันลงมานี่ มันลงไปลึกแล้ว
รับมือ ไหม
<laughs> โอ้โห ใหญ่จริงครับใหญ่จริงเออ
ตกกับปืนโอ้ย
มาตัว
เจ้าขาดเลย จำมั่มจริงๆนะน้องเอ๋ย ไม่เคยเห็นใครจำมั่มเท่า ฮ่า
<laughs>
แม่งจะดึงกูลงลึกกี่โคก
ผลงานตัวที่สามครับ <laughs>
นี่เลยครับถ่ายรูปยังครับ
ใหญ่จริง
สีกำลังสวยเลยครับ ตัวนี้
อ่าโอเค